สองกันนะครับ โอ้มีน้องแมวมาใกล้ๆโทษทีนะครับ มีเสียงน้องมาด้วย น้องอยากเล่นเกมด้วยแหละ ไป เราไป ต่อกันดีกว่า ตอนนี้ ผมอยู่ที่ ด่านไหนแล้วด่านที่สี่แล้ว ไป ไปลุยกันดีกว่า ตกใจในหมู่บ้าน มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้ ได้ดาบแฮะ ไหนลองฟันซิมีอะไรบ้างนะ สวัสดีจ้าผู้กล้า สวัสดีครับ ระวังศัตรูนะคะ เอ๊ะ ในหมู่บ้านใกล้ๆนี้มีศัตรูค่ะ หืม ไป เราเป็นผู้กล้าอย่างน้อยเราต้องไปฟันเลย อุ้ย เพื่อน ไป มากอบลินใช่ไหม นี่นี่นี่เรียบร้อย ต่อครับผม ไม่มีอะไรไปดีกว่า เจอกอบลินสองตัวครับ ไป ไป ไม่มีอะไรเก็บเนาะ แต่ว่าเรามีสองประตูครับตอนนี้ ดูขวาร้ายซ้ายดีไป ซ้ายก่อนเลย มีกอบลินอยู่ เก็บไปสิครับ นี่ได้โล่ครับผม ซ้ายดีจริงด้วยวะ ยังไงขวาร้ายซ้ายดีนี่มันก็ใช้ใช้ได้ทุกเกมนะครับ เข้าไม่ได้ มาเจ้ากอบลินข้ามีโล่แล้ว ฟัน ไม่ทัน โอ้สวยเลย มีหัวใจไหม เราโดนไปทีนึงแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราดูก่อนนี่มีหัวใจไหมครับมีไหม มี เดี๋ยวเราจะไปเอายังไง ได้ ไป ไปต่อครับเพื่อน อืมกอบลิน อย่านะ ล่าง โอ้โชคดีเกิน เห็นบ้างเมื่อกี้มันมันขี่กันนะ เกือบแล้วไม่น่าไปล่ากมันเลย ไปไปต่อดีกว่าครับ หืม ปริศนาครับประตูไปอยู่ไหนนะ ประตูอยู่ไหนนะหรือไม่มี ไม่มี โอเค เดี๋ยวเขากลับไปทางเดิมอ่ะ หืม ไม่นะ เออ ผมว่าไม่น่าใช่แล้วผมน่าจะหลงแล้ว ผมว่าไปทางนี้แหละถูกแล้วแต่ว่า ว่าแต่เราต้องหาประตูให้เจอเองหรือเปล่า ไม่มีอะไร อ่านั่นไง โอ้ ดีใจจังที่คุณมา ว่าไงครับผมผมมาแล้วทุกคน รักษาตัวด้วยนะครับได้ครับผม เจอกันก็ดีแล้วค่ะไม่เป็นไรครับ หินที่นี่ไม่น่าไว้ใจเลย อ่าฮะนักเดินทางว่าไง ฉันไม่แน่ใจว่ากับอากาศนี่เลยได้ผมไปจัดการให้ครับผม อืม เฮ้ยสวัสดี อืมไม่เป็นไรครับ อ้าว โอ้ ขอบคุณครับ ผ่านซะงั้น ครับน้องๆพี่ก็ เล่นแบบชิวๆอะครับน้องๆเวลห้าไปแล้วครับน้องๆเวลหกครับสองเวลเลยครับ โอ้ ได้ชุดเท่ด้วยครับน้องๆแต่งตัวก่อนดีกว่าน้องๆไหนอะหัวกบ อ่ะไป เราผ่านแล้วนี่เราไปปานกลางแล้วเริ่มยากแล้ว บทที่หนึ่งครับผู้กล้าถือกำเนิดมา ดี ว่าไงยาย ไม่มีอะไรให้สำรวจไปดีกว่าครับน้อง เสียละเสียละไปดีกว่า มีอะไรไหมครับ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย มีกล่องครับผม เรียบร้อย ได้มาบาทหนึ่ง โอ้